พลอยหนูตอบแบบ
ช่วยหน่อยเพราะว่าเต็นท์อันเนี้ยคือเป็นเต็นท์ที่ไปถ่ายละครเอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้า
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ
แล้วยังไงพี่แก้วดูไว้นะเพราะว่าเราต้องเก็บเองให้ได้ด้วยทำไมมันบางจัง
อันนี้สมอบก
ทำไมมันร้องกองแกงจังใช้ได้จริงปะเนี่ย
ใช้ไม่จริงครับ
แล้วพี่แก้วสอนเก็บด้วยเด้อ
โอ้โห โห งามแล้วครับทีนี้
โอ
หนึ่ง้
ยมันต้องบิดม้วนต้วนเลยเนาะพี่แก้ว
หนึ่ง ปึ๊บ จำภาพไม่ได้เลย
จำไว้เองนะยังไง พี่แก้วพี่พี่แก้วต้องจำไว้ก่อนเพราะหนูเคยบิดอย่างนี้แล้วไม่รอดมีอยู่อันหนึ่ง
แล้วก็กรรไกรตัดอะไรเงี้ยเข้าไปได้ ปึ๊บมันต้องจับอย่างนี้ ปุ๊บ
อ่ะ
จำได้ยังสมองจำยังยังไม่จำขออีกรอบ
ยังยัง
มือจับอย่างนี้
อ่ะ
ปุ๊บลุกเลย ลุกเลยจับอย่างนี้เอออันนี้นี่
ไม่อันนี้นี่ตูดมันอยู่ตรงนู้นนี่ตูดอ่ะ
จับอย่างนี้นะไม่ไม่หมายถึงเวลาม้วนไง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
จับอย่างนี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้
อ่ะ
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
มันไม่ใช่ไงเห็นนะเฮ้ยใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่นั่นแหละพับลงมาดิ
เดี๋ยวปุ๊บ
เมื่อกี้นี่แหละถูกแล้วพี่แก้ว บิดบิด
ปุ๊บ
เออแล้วก็บิดบิดแบบเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็อนุเอาข้างบนทับลงมาข้างล่าง
นี่เข้ามา
เออนั่นแหละ นี่แหละ
อ๋อนี่มัน โอ้ยากมากยากยาก
ก็เท่ากับว่าเราต้องต้องหันตูดขึ้นข้างบนก่อนแล้วค่อยบิดใช่ไหม
ไหนลองกางดูหน่อยดิพี่แก้วมันยืนได้จริงปะ
ปึ๊บอย่างนี้อ่ะ
อย่างนี้หรอ
ใช่
บอกว่า มันไม่กลมไง
มันไม่ตรง
ลองกางจริงก่อนได้ปะ
อ้าว
ตรงไหนอะ อย่างนี้หรอ
โอ้ ปึ๊บ
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยว้าว
ออกไม่ออกนะ
มันไม่ออกแหม
ออกออก
เออ
เอ อ
ไม่รู้มันเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมเนี่ยพี่แก้ว
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมครับ
เหรอ เป็นเหมือนพีระมิดไหม
นี่ไง เป็นอย่างนี้แหละ
เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่สี่เหลี่ยมมันต้องตีสมอบกด้วยไง
ตียังไง
ให้มันยึดใช่ไหม
ใช่มันต้องตีกับดินไง
แล้วถ้าเราไม่ตีล่ะ
ไม่ตีไม่ได้ไม่ตีไม่ได้เราก็ต้องจับอย่างนี้ไงยืนจับข้างนอกคนหนึ่งไง
คือเราเวลานั้นมันตีไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่มีเวลาไงเราต้องตั้งไว้เลยอ่ะ
นี่ไงเราก็จับ อย่างนี้ก็ไม่
ตีแล้วเราตีกับดินใช่ไหม
ใช่มันไม่ต้องตีมันแค่เอากดเข้าไปเลยมันเฉยๆนั่นไง
นี่คือหนูเข้าไปอย่างนี้แล้วทำไมมันถึงมันไม่มันไม่แหลมมาตรงนั้นอ่ะ
อันนี้คืออะไร
เนี่ยมันไม่แหลม
มันเป็นเต็นท์อันนี้ก็อย่างนี้แหละเต็นท์นี้
ไม่แล้วไม่มีที่รองเหรอ
นี่
ไม่มีก็วันเมื่อวานพี่เป็นคนซื้อวันนั้นพี่บอกว่าไม่มีที่รองอยู่แล้วพี่บอก ใช่ไหม
ไม่มันจะต้องมีไอ้นี่พื้นข้างล่างแต่แค่ที่รองอ่ะ
ไม่มี
จริงเหรอ
ใช่ก็ก่อนซื้อหนูถามแล้วมันไม่มีพี่ไปบอกว่ามันไม่มีอยู่แล้วเต็นท์พวกเนี้ย
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีที่รองมันไม่มีที่รองแต่คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบ
พี่แก้วหนูรู้แล้วอันนี้มันงอไงมันก็เลยไม่ตรง
ใช่ มันงออย่างนั้นอยู่แล้ว นี่เราก็ปักสมองบกนี่ไง
ไหน
นี่เลย กดเข้าไปในดินเลยปึ๊บ
เห็นไหมขอดูหน่อย
อืม
อ๋อ
เชือกมัน
แล้วถ้าเป็นปูนล่ะ
มันปูนก็ปล่อยอย่างนี้เลยยืนจับเอา
อือหือ
ทีนี้แหละเดี๋ยวหนูลองทำทำไมมันถึงไม่สี่เหลี่ยมแสดงว่ามันแบบสี่เหลี่ยมมันก็ต้องมีขาสิเนาะ นี่ไงพี่แก้ว
ก็เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว
เนี่ยได้แล้ว
เออ ก็ยังไม่เข้ารูปมันไงมันต้องรอให้เหล็กมันคลายตัว
ไม่มันต้องสะบัดให้มันแบบพองๆหรือเปล่า
ทีนี้ก็มองไม่เห็นเนาะเนาะ ไปเปลี่ยนชุด
โอ้
ไหนเปลี่ยนสิโอ้ยหวานหวานเข้ารอดยืนได้ก็โอเคแล้วเนี่ย
กำลังถอดไปล่ะลมมาไหม ฮา
โอเคแหละโอเคหนูยืนได้ด้วย
เออ
ใช่ไหมเออ
พี่แก้
นอนนอนได้ไหม
นอนไม่ได้
นอนไม่ได้นะ
<laughs> สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเดียว
อ่ะทีนี้จะเก็บยังไงดี
แบบตาม เนี่ยเราต้องปิดชิปก่อน
อ่ะ ปิดหมดเลยปะ
ใช่ต้องปิดหมดสิ เดี๋ยวมันเข้าลูกปึ๊บปึ๊บอ่า
อ่ะ
แล้วก็พลิกอย่างนี้เข้าไปนอนก่อนจับนอนก่อน
ต้องต้องจับกี่คน
จับนอนคนเดียวพอ
อย่างนี้นะ
ใช่ ปึ๊บมาตบมือตีด้วย แต่ของซุปตาก็ต้องอย่างนี้แหละ
มายังไงไงอ่ะไง
ครับนี่ไง
อ่ะ
ไง
พับให้ครบครึ่งอ่ะ
เห็นไหมเสร็จยัง
อ่ะ
เนี่ยยัดใส่ท้ายท้องได้เลย
เหรอ
รถตู้ไปรถตู้ไปรถตู้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ต้องซื้อเอาผ่านแล้ว
ยังไงต่อ เดี๋ยวไปสลัวเลย
อืม
นั่น พอได้รอบเดียว
แล้วใส่ยังไงอ่ะมันใส่ได้เลยปะ
ใส่ได้เลยเปิดถุง
จริงนะ
จำถ่ายไว้แล้วใช่ไหมไปเปิดดูเองนะ
อ่ะ
ของดีมีรอบเดียวครับผม
เป็น
เออ บอกแล้วหมอเรียนมาหมอรู้
โอเค
อืม
แล้วสมองมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยสมองมาดา
นี่นี่นี่สมอง
ครบเนาะสมอ
สี่อันครับ
อ๋ออีกอันหนึ่งอ่ะ
มันก็มีสี่อยู่ในนั้นแหละ
โอเคครบ
จริงๆอันนี้ใส่ไปด้วยปะ
แล้วคือมันต้องรอให้มันคลายก่อนเดี๋ยวทิ้งอันนี้เดี๋ยวทิ้ง
อ๋อ
เอาอะไรวันนี้ก่อนก็ได้ นี่แหละเต็นท์ที่เราจะไปถ่ายละครกันค่ะทุกคนเอ้ยเพราะว่าเดี๋ยวไว้ให้ซุปตาเปลี่ยนชุดไง
ใช่เซเลบเซเลบ
เนี่ยอุ้ย
เฮ้ยสะพายได้ด้วยเฮ้ยเป็นเป็นไอ้นี่เลยเต่านินจาไปเลยไง
เฮ้ยจริงเหรอ เต่างอย
<laughs>
นี่
อืม
เคไว้เดินป่า
อ๋อ